สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ วันหนึ่งนะคะออได้มีโอกาสนัดกับน้องคนหนึ่งว่าเราจะไปเจอกันที่ซอยสวนพลู และคนนี้เนี่ยน้องคนเนี้ย มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าเขาเป็นคนเดินทางไม่ค่อยเก่ง ออก็เลยบอกว่าง่ายๆเลยนะ นั่งรถไฟฟ้านะ ลงจากสถานีห้วยขวาง ตอนนั้นเขาอยู่ห้วยขวางนะคะ ลงจากสถานีห้วยขวาง แล้วก็ไปที่ สวนพลู แต่ว่าต้องขึ้นที่สวนลุมนะ ออก็ย้ำน้อง ลงห้วยขวางขึ้นที่สวนลุมนะ น้องก็บอกโอเคค่ะโอเคค่ะพี่ได้หนูไปได้ แต่เป็นการสื่อสารกันทางโทรศัพท์นะคะ ออก็รอแล้วรอเล่า30 นาทีผ่านไป เอ๊ะ ทำไมน้องไม่มา 45 นาทีผ่านไป น้องก็ยังไม่มา กำลังจะโทรศัพท์กลับไป ก็ปรากฏว่าน้องเขาก็โทรมาเขาบอกพี่ ตอนเนี้ยหนูอยู่หัวลำโพง หนูนั่งรถไปกลับไปกลับตั้งหลายรอบ หนูยังไม่ถึงสักทีบอกเฮ้ยมันเลยแล้วหัวลำโพงอ่ะเราต้องลงสวนลุมพี่คะพี่คะหนูไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีสถานีสวนลุมเลย หนูไม่เคยเห็น เฮ้ยมีสถานีสวนลุม ตอนนี้อยู่ไหนอ๋อตอนนี้หนูอยู่หัวลำโพงค่ะโอเคกลับเข้าไปในขบวนรถนะแล้วก็ไปดูป้ายที่เขาบอกว่ามีสถานีไหนบ้าง พี่ไม่มีสวนลุมอยู่ดีเอาแล้วดูซิมีอะไรใกล้เคียงหนูเห็นมีแต่สถานีลุมพินีอะค่ะพี่ เท่านั้นแหละเราก็ไอ้นั่นแหละสถานีลุมพินีลงลุมพินีน้องก็บอกว่าก็พี่อ้อบอกหนูไม่ชัดน่ะหนูก็ลงมาสวนลุมสวนลุมหนูก็ผ่านลุมพินีไปหนูจะรู้ได้ไงว่าสวนลุมกับลุมพินีคืออันเดียวกันพี่ไม่รู้เหรอว่าหนูเป็นคนต่างจังหวัด เท่านั้นแหละเราก็ถึงบางอ้อเลยทำให้แบบว่าออก็อดคิดขำๆไม่ได้เนาะความที่น้องเขาซื่อและเราเนี่ยเป็นคนพูดไวอะไรไวตัดสินไวเราก็ไม่เปิดโอกาสให้น้องได้อธิบายจนกระทั่งในที่สุดเราก็รู้ว่าความที่เราไวเกินไปเนี่ยทำให้เกิดการผิดพลาดวันนั้นเนี่ยเราเสียเวลารอน้อง2 ชั่วโมงแล้วเมื่อเราเจอกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปทำธุระที่เราทำอันนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอเนี่ยมันฟังแล้วอาจจะขำๆนะไปเล่ากับใครฟังก็จะบอกขำๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบไม่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าวันหนึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วมันเกิดจากตัวเราฟังบางสิ่งบางอย่างไม่ชัดเจนหรือเราไม่เปิดโอกาสให้เขาได้รับฟังหรืออธิบายอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดผลเสียได้มากก็ทำให้แบบอคิดถึงพระคัมภีร์ในยากอบนะคะบทที่1ข้อ19ที่บอกไว้ว่าดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงทราบข้อนี้คือ จงให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ จากเหตุการณ์นี้ทำให้อเนี่ยช้าลงในการพูดและรับฟังคนอื่นมากยิ่งขึ้น เพราะไม่อยากเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดแบบนี้ซ้ำสอง เราจะมีการพบกับ cereal ใส่ไข่ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้สวัสดีค่ะ